สวัสดีครับ JEK DIY ทำเองได้ที่บ้านกลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมมี โปรเจกต์ DIY นะครับ พอดีผมได้สั่งแอมป์จิ๋วนะครับมาจากร้านค้าออนไลน์นะฮะ ตัวนี้จะเป็น แอมป์จิ๋วห้าสิบวัตต์สเตอริโอนะฮะ นี่นะครับตามที่ขึ้นอยู่ที่กล่องนะฮะ ห้าศูนย์สอง เอ็ม นะครับ มาดูข้างในกันนะครับว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะ เป็นแจ็คนะครับไขควง volume แล้วก็ปุ่มแล้วก็แผ่นระบายความร้อนนะครับตัวนี้จอนะครับ นี่คือแผงวงจร นี่ก็จะเป็นเพจ body นะครับ ก็จะติดตั้งแผ่นระบายความร้อนนะครับ เข้ากับ ไอ ซี ภาคขยายเสียงนะครับ แปะไว้เลยนะครับ นะครับ ก่อนที่จะทำการประกอบนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำ ภาคการทำงานต่างๆของบอร์ดให้ดูก่อนนะครับกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็นแจ็ครับไฟ DC นะครับตัวนี้ รับไฟตั้งแต่ DC ห้าโวลต์จนถึงยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวนี้นะฮะ Audio นะครับ Output นะครับตัวนี้ เป็นแจ็ค Output เอาสัญญาณเสียงออกนะครับออกไปขยายอีกตัวได้นะครับหรือว่าเสียบหูฟังนะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ลำโพงซ้ายขวานะครับตัวนี้จะเป็นขวาตัวนี้จะเป็นซ้ายนะครับ จะมีเขียนติดไว้ที่เพจอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นสเตอริโอนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ภาคขยายเสียงนะครับตัวนี้เป็นชิป กับเบอร์ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับ เป็น ไอ ซี ห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น volume นะครับ volume ปรับเสียงนะครับตัวนี้จะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้อย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็น capacitor filter นะครับ ค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สามสิบห้า โวลต์นะครับตัวนี้ จริงๆถ้าเกิดว่านักเล่นที่ มีการ modify บอร์ด แอมป์จิ๋วนะครับเขาก็จะ โมเพิ่ม capa ตัวนี้นะครับให้มีความจุที่ เยอะขึ้นนะครับแต่ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ทนแรงดันก็จะเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า ความจุ นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อาจจะเป็น หกพันแปดร้อย นะครับ ก็อาจจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้การฟิลเตอร์ไฟและก็เก็บประจุ ครับทำให้การขยายนะครับ เสียงไม่ตกนะครับ ไฟไม่ ไฟไม่ตกนะครับ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับเสียงอยู่นะฮะนักเล่นส่วนใหญ่เขาจะโมตัวนี้นะครับ พอต่อไปนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี regulate นะครับ regulate ไฟ ห้า โวลต์ให้กับภาค ตัวนี้เป็นตัวภาครับบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็น ภาครับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะรับสัญญาณ ส่วนนี้จะเป็นส่วน Input นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Audio In นะครับ สามารถที่จะต่อแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เสียบเข้านะครับ มาขยายได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟแสดงนะครับ สถานะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ยู เอส บี นะครับ อ่า แฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบสามารถที่จะเล่นเพลงได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เล่นเพลง สามารถเล่นเพลง เอ็ม พี สาม ได้นะฮะตัวนี้ นี่ด้านล่างก็จะบอกรุ่นของบอร์ดนะครับ อ่า ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม นะครับ ตัวนี้นี่นะฮะ ไฟ DC ห้า จนถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ลำโพงด้านซ้าย ลำโพงด้านขวานะครับ สตูดิโอนะฮะ ครับ ในในผมก็แนะนำภาคการทำงานของบอร์ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ แหล่งจ่ายไฟกับกำลังวัตต์นะครับ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ และก็ลำโพงด้วยนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์ที่ลำโพง แปด โอห์มนะครับ จะได้กำลังวัตต์อยู่ที่ สิบสอง วัตต์ สเตอริโอนะครับ แต่ถ้าเราใช้ สี่ โอห์ม นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ ก็จะได้ที่ ยี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไฟที่ สิบห้า โวลต์นะครับ ที่ แปด โอห์ม ลำโพง แปด โอห์มนะครับ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ สเตอริโอนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ลำโพง สี่ โอห์มนะครับ ในไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ ก็จะได้กำลังวัตต์ที่ สามสิบ วัตต์สเตอริโอนะฮะ โอ สิบเก้า โวลต์นะครับ เราก็จะได้กำลังวัตต์ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ ที่ลำโพง แปด โอห์มนะครับ แล้วก็ลำโพง สี่ โอห์มก็จะได้กำลังวัตต์ที่ สี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะฮะ ส่วนกำลังขับสูงสุดนะครับของ บอร์ดนี้ก็คือไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ที่ลำโพงแปดโอห์มนะครับจะ ได้กำลังวัตต์ที่สี่สิบวัตต์สเตอริโอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลำโพง ที่สี่โอห์มนะครับก็จะได้กำลังวัตต์เต็มที่คือห้าสิบวัตต์บวกห้าสิบวัตต์สเตอริโอนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ แอมป์นะครับแอมป์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับหรือว่ากระแส ของแหล่งจ่ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแจ็ค ไฟ DC นะครับ ในกรณีที่เราใช้อะแดปเตอร์ ที่ไม่มี แจ็ค ตัวผู้ DC ตัวผู้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์นะครับ มาต่อเข้าตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เสียบเข้า ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะฮะ สิบสองโวลต์แบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับแล้วก็มาเสียบเข้านี่อีกทีนึงก็ได้นะครับ
ครับก็ทำการประกอบบอดี้เสร็จแล้วนะครับก็พร้อมที่จะทดสอบทดลองในขั้นตอนต่อมานะครับ
เดี๋ยวตอนทดสอบนะครับแหล่งจ่ายที่ผมจะนำมาต่อนะครับผมจะใช้ จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนสิบสองโวลต์นะครับสามแอมป์นะฮะ จะมี แจ็ค DC ต่อ เลยนะฮะตัวนี้ผมต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเสียงจะ ดีขนาดไหนนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบ ต่อตู้ฟังเสียงกันเลยนะครับตู้ลำโพงนะฮะ พอดีผมจะใช้ตู้ที่มีอยู่เลยนะครับตัวนี้จะเป็น ตู้ลำโพงขนาดร้อยวัตต์นะครับ มีสองตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ต่อดูนะครับว่าบอร์ด บลูทูธแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับจะสามารถขับ ตู้ข้างละร้อยวัตต์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ครับมาทำการต่อสายลำโพงเลยนะฮะ ลำโพงก็จะเขียนนะครับบอกว่าบวกลบนะครับก็ต่อให้ถูกตามขั้วนะครับ ตัวนี้จะนะครับจะเป็นขั้วบวกนะครับที่ต่อมาจากตู้นะครับ เราต่อขั้วบวกเลยนะครับ นะครับนี่ การต่อใช้งานจะง่ายนะครับตัวนี้เพราะว่าเขาออกแบบมา ให้ต่อได้ภายนอกเลยนะครับ แค่ต่อสายเฉยๆนะครับไม่มีการ อ่า ผมได้ทำการคลายน็อตไว้ก่อนแล้วนะครับจะได้ง่ายนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็แค่ ต่อไฟเข้าเฉยๆนะครับ ก่อนจะต่อไฟนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ นี้เป็นไฟ DC นะครับ ออกจะเป็นกราวเป็นลบนะครับข้างในจะเป็นไฟบวกนะครับ นี่นะครับของผมได้ สิบสอง จุดห้าเก้า โวลต์นะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับ อ่านี่นะครับต่อ ต่อไปแล้วนะครับ อ่ามีเสียงนะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ครับเดี๋ยวมาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ Wuzhi Audio นะครับตัวนี้ อ่า เชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวไปลอง เปิดเพลงดูนะครับผม อ่านี่นะครับ นี่นะครับเสียงดังแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปต่อให้ดู อีกทีนึงนะครับตอนนี้มันจะไม่เห็นตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวไปดูการเชื่อมต่อข้างนอกนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับลำโพงคู่นี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นลำโพงสเตอริโอเลยนะครับมีทั้ง เสียงเบสและก็เสียงแหลมเลยนะครับตัวนี้จะเป็นข้างละร้อยวัตต์นะครับ ขนาด สี่โอห์มนะครับ ลำโพงตู้ละสี่โอห์มนะครับ Wuzhi Audio นะครับ ครับสำหรับเสียงที่บอร์ดนี้ขับออกมานะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับการขับลำโพง สเตอริโอร้อยวัตต์นะครับถือว่า เสียงมีเบส มีกลางมีแหลมอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะใช้ขับ ลำโพงที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็อาจจะต้องลอง เปิดยาวๆดูนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดนานนะครับ ตัว ไอ ซี ขยายจะร้อนหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประกอบและก็แนะนำการทำงานของบอร์ด ถือโอกาสแนะนำทดสอบเสียงนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับพอดีผมก็มีโปรเจกต์ที่จะนำบอร์ด Power Bluetooth ตัวนี้นะครับ ประกอบเข้าเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับใส่ลำโพง full range สองตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่แล้วก็ต่อสวิตช์นะครับยังไงก็ สำหรับคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวิธีการต่อทำลำโพงบลูทูธสำหรับมือใหม่นะฮะผมก็ใหม่เหมือนกันนะครับเป็นการทดสอบเรียนรู้ DIY ไปด้วยกันนะครับ สำหรับลิงก์นะครับร้านค้าที่สั่งซื้ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมก็จะลงไว้ในใต้คลิปนะครับ ไงก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม